โดดปกป้องภรรยา ครูไพบูลย์ฟาดทำประโยชน์อะไรบ้าง หลังกระต่ายถูกแซะเหมือนแม่ป้า เรียกได้ว่ามีดราม่าไม่เว้นแต่ละวันจริงๆกับนักร้องชื่อดังกระต่าย พรรณนิภา และครูไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่าย เพลงที่ไม่ว่าจะขยับหรือทำอะไรก็โยงไปเป็นดราม่าซะหมด จากที่ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเกิดการฟ้องร้องคดีพรากผู้เยาว์และเมื่อครูไพบูลย์ได้ออกมาไลฟ์ขายของปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามกลางไลฟ์ถึงคดีพรากผู้เยาว์ว่า ครูไพบูลย์จะติดหรือไม่ทำเอาครูไพบูลย์ถึงกับเดือด ตอบคำถามว่าหากบอกว่าจะติดแล้วตนจะติดในข้อหาอะไร คนเป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ยินยอม มันจะพรากผู้เยาว์ได้อย่างไร ทุกคนรู้กันหมด อยู่กินกันมา7 ปีมันจะพรากผู้เยาว์ได้อย่างไรตนและเอคบกันตั้งแต่พุทธศักราชวันที่ 2556 ถึง 2557 ตนน้อมรับคำตัดสินของศาลชั้นต้นและศาลทุกชั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะสู้คือตนไม่ได้ไปพรากใครมา เราอยู่ด้วยกันเพราะรัก มีทะเบียนสมรส มีลูกด้วยกัน ครอบครัวสังคมรู้จักแต่พออยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็แยกกันถูกต้องตามกฎหมาย ผ่านมา3-4 ปีที่เราเลิกกัน ตนก็ได้เมียใหม่ ตนมีครอบครัวใหม่ ตนผิดหรือ ถ้าตนเป็นคนธรรมดา ต่างคนต่างอยู่มันจังหวัดจันทบุรีไปแล้ว